สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ปีใหม่ 2566 นะคะ ก็ขอบพระคุณลูกค้าจริง ๆ นะคะ ที่ไว้วางใจ MC99 นะคะและก็ไว้วางใจปอยๆมาเสมอมานะคะ ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ปีกระต่ายนี้นะคะ ขอให้แบบว่า เฮงๆรวยๆปังๆกันตลอดทั้งปีและตลอดทั้งไปด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะนี่เลยมี Toyota Fortuner มานำเสนอ ต้องบอกเลยโหวันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะอ่ะ Fortuner คันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนอกสนใจสามารถแวะเข้ามาชมในร้านของเราได้นะคะ MC99 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีค่ะ นี่ค่ะ Fortuner สีดำโอ้โหขับดีขับเยี่ยมมากๆเลยนะคะพี่ขาวันนี้นะคะมาเขาดาวที่จันทบุรีนะคะบรรยากาศโอ้โหสวยมากเลยนะคะ ท่านใดที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวจันทบุรีนะคะ วันนี้เราเช็คอินที่ร้านบันเทิงนะคะโฮมสเตย์นั่นเองนะคะโอ้โหปูม้านี่เนื้อแน่นๆนะคะพี่ๆคะปูม้าเนื้อแน่นๆนะคะ หัวละท่านละ 1,700 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีค่า3เวลานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ